กว่าปีครับที่บอลและเดือนนั้นได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า MG4 คันนี้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสมรรถนะของมันนั้นดีมากๆเลยครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าปีเดียวเท่านั้นนะยางที่ติดรถมาเนี่ยครับก็ถึงกาลและเวลาในการเปลี่ยนแล้วครับซึ่งวันนี้นะผมจะมาเปลี่ยนยางให้เจ้ารถยนต์ไฟฟ้า MG4 คันนี้ครับยางที่ติดรถ MG4 ครับเป็นยี่ห้อเยอรมันเนาะแต่ว่าผมจะให้ดูครับว่าหลังจากผ่านมา 34,000 กิโลเมตรตอนนี้ก็ เรียกว่า ใกล้แล้วแหละนะอีกอย่างหนึ่งครับมันเบรกแล้วดังเอียดอยู่เรื่อยๆเนาะก็สร้างความรำคาญใจครับรวมถึงนะล่าสุดนะผมเจอรถกับรถตัดหน้านะครับก็ เรียกว่ามีอาการลื่นไถลอย่างชัดเจนผมก็เลยคิดว่าอ่ะมันต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วแหละแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ต้องเลือกยางที่ดีเหมาะสมกับสมรรถนะในการขับขี่และวิธีการใช้งานของเราครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ B-Quik รัชดานั่นเองครับผมกำลังจะมาเปลี่ยนยางเจ้า MG4 รถของเรานั่นเองครับและยางที่ผมเลือกก็คือนี่เลยครับอยู่กับผมแล้วนั่นก็คือ pirelli cinturato p7 นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Seal Inside นั่นเองครับ เทคโนโลยี Seal Inside ก็คือเทคโนโลยีที่ช่วยให้คุณเนี่ยปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในแง่ของอาการยางรั่วนะครับสมมุติว่าคุณขับเดินทางไปแล้วเกิดโดนตะปูตำเนี่ยครับถ้าเป็นยางปกติเนี่ยคุณก็ต้องแวะเปลี่ยนหรือไม่ก็ต้องเรียกผู้ช่วย roadside assistance มาช่วยคุณใช่ไหมแต่ว่าเทคโนโลยี Seal Inside เจ๋งกว่านั้นครับคือเนี่ยนะครับถ้ามาดูในท้องยางนะครับคุณจะพบว่ามันมีเจลนะครับซึ่งเจลตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะทาไว้ประมาณ 85% ของหน้าสัมผัสยางนะครับเพื่อที่ว่าอย่างสมมุติว่าคุณขับรถไปปุ๊บโดนตะปูตำปุ๊บใช่ไหมครับตะปูหลุดออกไปนะครับน้ำยาตัวนี้ก็จะเข้ามาอุดนะครับรูรั่วที่เกิดขึ้นนั่นเองครับหรือกรณีที่คุณพบว่าตะปูตำนะครับคุณก็ไม่ต้องปะยางไม่ต้องมาแทงตัวหนอนอะไรให้วุ่นวายนะครับเพื่อให้ช่างเนี่ยครับดึงตัวตะปูเนี่ยออกไปเลยนะครับแล้วน้ำยาตัวนี้เนี่ยเขาก็จะจัดการอุดรูรั่วเองนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกมันนะก็เพราะเจ้านี่แหละเจ้า Seal Inside เนี่ยแหละครับเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่คุณรู้นะครับรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาไม่มียางอะไหล่มาให้เรานะครับซึ่งยางอะไหล่เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมันช่วยให้เราเดินทางต่อได้นะแต่ว่าบางทีอย่างรถคันนี้เนี่ยปกติเดือนเขาจะเป็นคนขับเนาะตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เขาปลอดภัยไม่ต้องลงมาเปลี่ยนยางเองไม่ต้องไปเรียกช่างเรียกอะไรให้วุ่นวาย ถึงเวลาปุ๊บก็ถ้ามันรั่วในหน้าสัมผัสยางตรงนี้ 3 แถบตรงนี้นะครับ ก็สามารถขับต่อได้เลยนะครับ อารมณ์คล้ายยาง run flat นะครับ แต่พอพูดถึงยาง run flat ปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ มันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันนะ อันนั้นเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับ แต่ Seal Inside เนี่ยมันเหมาะกับการใส่รถทุกรุ่นทุกแบบเลย ทีนี้ผมเชื่อว่าทุกคนครับจะมีคำถามเกี่ยวกับการเลือกซื้อยางรถไฟฟ้าเนาะใช้ยางปกติได้ไหมผมตอบเลยว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะเลือกซื้ออยากให้ดูตรงนี้ครับ มันมี 2 ค่าที่คุณต้องรู้นะ นั่นก็คือ 1 คือ weight rating นะครับ กับ 2 คือ speed index เนื่องจากว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าคุณมาดูน้ำหนักเปล่าของเขาเนี่ยมันค่อนข้างหนักเนาะ คือผลพวงมาจากแบตเตอรี่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณควรเลือกซื้อยางที่มี weight rating มากกว่า หรือเท่ากับยางเดิมที่ติดรถนั่นเองครับ อย่างยางตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมี weight rating เนี่ยนะครับอยู่ที่ 98 ซึ่งมากกว่ายางเดิมที่ติดรถนะครับ ซึ่งมี weight rating อยู่ 95 นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ speed index นะครับ ซึ่งยางตัวนี้นะครับที่เรากำลังจะใส่เนี่ยนะครับมี speed index อยู่ที่ค่า W นะครับของเดิมเนี่ยเป็นค่า V นะครับซึ่งอันเนี้ยมากกว่านะครับแต่ว่าถามว่าทำไม speed index เนี่ยสำคัญนะครับนั่นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับการตอบสนองของมอเตอร์เนี่ยมันมีในเรื่องของอัตราเร่งที่ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็เฉียบพลันนะครับหรือที่เรียกว่า instant torque นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคุณควรจะเลือก Speed Index ที่เยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างที่หลายคนทราบครับความเร็วสูงสุดของรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่ได้มาก แต่สำคัญคืออัตราเร่งที่มันมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ายางตัวนี้เนี่ยที่เราได้เลือกเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับเจ้า MG4 ของผมครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราเปลี่ยนยางมาเป็น pirelli cinturato p7 ผมเห็นรถครั้งแรกนะ เฮ้ย ดูดีเต็มซุ้มมากขึ้นนะครับ คือ เดิมทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่ายางของเจ้า MG4 เนี่ยมันจะดูแบบรีบๆหน่อย ตอนนี้ดูแก้มอ้วนดูแบบตันดูเต็มมากขึ้นเนาะ แม้ว่ามันจะยังอยู่ในล้อเดิมนะครับ อันนี้ผมแอบบอกนิดนึงนะครับ ผมได้ยางไซส์นี้เนี่ยมาจากตอน test Honda Accord eHEV นะครับ ก็ เฮ้ย มันเป็นยางที่แบบดูเหมือนจะนุ่มก็ไม่นุ่ม ดูเหมือนจะแข็งก็ไม่แข็ง เฮ้ย ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วอะลองดูกันสักหน่อยว่าสมรรถนะของยางชุดนี้จะเป็นยังไงครับ เอาละครับเรามาดูสัมผัสแรกของเจ้า pirelli cinturato p7 นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันเป็นยางนะครับที่เกิดมาเป็นลักษณะของ Comfort นะบวกกับ Performance นะครับหรือมีทั้งความนุ่มนะครับแล้วก็เรื่องของสมรรถนะนะครับแล้วก็ อีกนั่นแหละนะครับตัวนี้มีเทคโนโลยี seal inside นะครับคือ ย้ำอีกทีหนึ่งเทคโนโลยี seal inside เนี่ยนะครับก็จะเป็นเจลนะครับซึ่ง จะอุดรูรั่วเมื่อเกิดรูรั่วเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่หน้าสัมผัสยางนะมันจะตรงโครงสร้าง แก้มยางอะไรอย่างนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับจะเน้นที่หน้าสัมผัสประมาณ 85% นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ จริงๆต้องบอกว่าไซส์ยางเนี่ยนะครับที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ยางเดียวกับ Honda Accord นะครับซึ่งผมได้ไอเดียมาจากมันนั่นแหละเพราะว่าตอนไปขับอ่ะก็รู้สึกประทับใจนะแล้วก็บวกกับว่ายางเดิมของเจ้า MG4 เนี่ยนะครับมันเป็นไซส์215 50นะครับพอเราขยับเป็น225เนี่ยมันก็ขยับหน้าสัมผัสยางมาด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนความสูงแก้มยางมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนิดนึงนะครับอ่ะลองมาดูกัน นะ ตอนนี้อยู่เส้นรัชดาครับ ก็ อย่างแรกนะรู้สึกว่ารถนิ่งขึ้นนะครับคือที่มันนิ่งขึ้นเนี่ย ก็น่าจะมาจากตัวหน้าสัมผัสที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยเหรอน้ำหนักพวงมาลัยเท่าเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ได้รู้สึกหนักมากขึ้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปถนนที่มันโหดกว่านี้หน่อยก็คือเส้นลาดพร้าวแล้วกัน นะ โอ้ ต้องเบรกกระทันหันครับ เอาจริงๆนะเทียบกับยางเดิมอะตอนนี้ด้วยความว่ายางมันใหม่แหละเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเบรกหยุดอยู่มั่นใจ ลองเปลี่ยนเลนกันบ้าง ความเร็ว60ป้าย เอากลับป้าย ดูมั่นใจขึ้นนะยางตัวเดิมนะของ MG4 เนี่ยมันจะเป็นยางลักษณะเหมือนยางเน้นขับสบายนั่งสบายนะครับเป็นตัว ที่เรียกว่าแบบไม่ได้เน้น performance ไม่ได้สปอร์ตอะไรเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยดูแล้วแบบ มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยตอนนี้นะครับเดิมทีเนี่ยพวก หลุมเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่ามันสะท้านกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยครับด้วย หน้าสัมผัสยางที่เป็น225นะครับแก้มยางเนี่ยมันเลยสูงขึ้นประมาณ5มิลลิเมตรนะครับจากเดิมเนี่ยเราก็รู้สึกว่า การซับแรงเนี่ยมันดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีความสปอร์ตอยู่ในตัวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ดีเลยแหละนะสำหรับการขับขี่นะครับ คือเอาจริงๆนะ ถ้าไม่เปลี่ยนไซส์เดิม ไซส์นี้สำหรับ MG4 ผมว่าก็โอเคนะ 225 50 17 นะครับ ก็ลองไปหาไซส์ยางกันดูนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันหาไม่ยากนะครับ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายนะ ซึ่งเจ้า Pirelli Cinturato P7 Seal Inside ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าในเบื้องต้นนะครับ กับเจ้ายาง pirelli cinturato p7 Seal inside นะครับ ที่ผมเปลี่ยนมาวันนี้ก็อย่างแรกนะ นุ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าแก้มยางเราสูงขึ้น 5 มิลลิเมตรนะครับ 2 คือการควบคุมดีขึ้นนะครับ เท่าที่เราขับวันนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แน่นอนแหละนะว่าน้ำหนักตัวยางเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ สิ่งที่เราอาจจะกังวลนิดนึงนะ ซึ่งเราจะมาพูดกันถึงในเทปต่อไปนั่นก็คือเรื่องของอัตราประหยัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปเก็บข้อมูลก่อน แล้วมาดูกันครับว่าเจ้ายาง pirelli Cinturato P7 นอกจากสมรรถนะที่ดีขึ้นแล้ว อัตราประหยัดเป็นยังไงบ้างครับ ก็เอาเป็นว่ายางชุดนี้นะครับ pirelli cinturato p7 Seal inside นะครับ ก็เป็นยางที่เหมาะสำหรับใครที่มองหายางที่มีสมรรถนะมีความนุ่มนะครับ และต้องการความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเดินทางไปไหนมาไหน คุณก็วางใจได้นั่นเองครับ แม้จะโดนตะปูตำคุณก็ยังสามารถไปต่อได้ถึงที่หมายครับ
ไม่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับเรื่องของการรับประกันก็เรียกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับโดยเมื่อคุณซื้อยาง4เส้นต่อ1ใบเสร็จและลงทะเบียนภายใน14วันเท่านั้นนะครับคุณก็รับสิทธิ์ไปเลยครับจาก Pirelli by ATV ในการรับประกันบาดบวมแตกตำเคลมฟรี1ปีหรือ 25,000 กิโลเมตรแล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับรวมถึงนะครับหลังจากผ่านระยะเวลา1ปีตามที่เราพูดไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังรับประกันคุณภาพการผลิตจากโรงงานตลอดอายุการใช้งานด้วยครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจยาง pirelli นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนชั้นนำนะครับหรือ B-Quik และ MMS Bosch ทุกสาขานะครับรวมถึงยังสามารถหาซื้อได้นะผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee และ Lazada ด้วยครับ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อไปดูครับที่ Facebook นะครับ Pirelli Authorized Distributor by ATV Thailand หรือ Line OA pirelli.thailand มีจุดด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ พบกันในโอกาสหน้าครับ